ตอนที่ 26 พันธนาการหัวใจ พิมพ์ดาวยืนนิ่งอยู่หน้าต่างห้องกว้าง ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ความเจ็บปวดจากเหตุการณ์ในค่ำคืนก่อน ยังคงชัดเจนราวเพิ่งเกิดขึ้น ความจริงที่เธอได้รับรู้ มันทั้งโหดร้ายและคาดไม่ถึง เสียงเปิดประตูเบาๆดังขึ้น กฤตภพก้าวเข้ามาในห้อง เขามองเห็นแผ่นหลังบอบบางที่ยืนหันให้เขา ร่างสูงหยุดยืนเพียงไม่กี่ก้าวห่าง ความเงียบทำให้บรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก พิมพ์ดาว เสียงทุ้มต่ำเอื้อนเอ่ยช้าๆ แต่เธอไม่ขยับ ไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง คุณรู้มาตลอดใช่ไหม ความจริงที่คุณปกปิด มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย คุณรู้ว่ามันทำลายฉันมากแค่ไหนหรือเปล่า กฤตภพเม้มปากแน่น สายตาเจ็บลึกแต่ไม่สามารถโต้แย้งได้ เพราะสิ่งที่เธอพูดคือความจริงทั้งหมด ผมแค่ไม่อยากให้คุณเจ็บ เขาก้าวเข้ามาใกล้อีก แต่พิมพ์ดาวถอยหนี ราวกับจะถูกเผาไหม้
เจ็บเหรอ สิ่งที่คุณทำมันเจ็บยิ่งกว่ามีดพันเล่มทิ่มแทงซะอีก กฤตภพ คุณไม่เคยให้ฉันเลือกเลย น้ำตาเอ่อคลอ ดวงตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความเสียใจ กฤตภพยกมือจะเอื้อมแตะ แต่เธอกลับปัดออกอย่างแรง ความเงียบอีกครั้ง ครอบคลุมห้อง ราวกับกำแพงที่ไม่มีวันพังทลาย บางที เธอพูดทั้งน้ำตา พันธนาการที่คุณสร้าง มันอาจเป็นกรงขังที่ฉันไม่มีวันหนีออกมาได้ แต่เชื่อเถอะ กฤตภพ ฉันจะหาทางหลุดพ้น ร่างบางหันหลังเดินออกไป ทิ้งกฤตภพยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจเขาอย่างหนัก และนี่อาจเป็นครั้งแรกที่ผู้ชายอย่างกฤตภพเริ่มกลัวจริงๆว่าจะสูญเสียเธอไปตลอดกาล